สวัสดีครับ วันนี้ก็เมนูมันปูนาครับ
แกงแต่ว่าน้องปีต้น
เกี้ยมันนะครับนี่ออกมัน
ที่เด็กเจ๊ตื้อปูมาตั้งก็ยกขึ้นตึกกัน
นี่ออกมันนี่ออกมัน เคี่ยมันเราจากดองนะครับ
มัน
ถึงเอาไปเคี่ยวครับเดี๋ยวเคี่ยวมันได้ก็ขูดเปล่านะครับ ขูดเปล่าปั้นเราจะพอหัวทีครับเดี๋ยวก็ไปเคี่ยวกับมันครับ เปล่าก็ประมาณครึ่งโลครับ อันนี้ก็เป็นออกนะครับเอามาติ้มนะครับ ถึงกับปั้นเอาหน้ามันกับตัวเดียวติ้มเด็ด ติ้มไม่ต้องให้เนียนมากครับ นี่ไล่กันตอนนะครับมันปู เป็นปูธรรมชาติครับ ทีนี้ก็ตั้งตานี่ก็ใส่หัวทีนะครับ ปั้นเราจะเผาหัวทีแล้วก็เคี่ยวน้ำทีเป็นมันเลยครับทีนี้ นี่เป็นออกนะครับ เอาน้ำล้างจากในครกนะครับถึงก็ไป ปั่นใส่กับ นี่น้ำออกนะครับปั่นเมื่อปั่นทีเลยครับ นี่เอามาใส่นะครับ น้ำออกนะครับที่ปั่นอย่างเดียวไม่ต้องจ้องไม่ว่าจะจ้องกัน เนื้อปูมันจะติดที่จ้องมัดครับ ทีนี้ก็เคี่ยวกับตัวเดียวตุบว่ามัวเตรียมไข่ ใส่ลงไปครับแล้วก็เคี่ยวไปเลยครับทีนี้แล้วก็ปรุงรสตั้งไว้เลยนะครับใส่เกลือนะครับใส่น้ำตาลไหม ใส่น้ำตาลสักนิดนะครับนี่เกลือก่อนครับเกลือ น้ำตาลทรายครับ เอาหน่อยก่อนครับเดี๋ยวก็ชิมเทียนแล้วก็ปรุงไหมครับเดี๋ยวใส่หัวหอมหัวเทียมไข่นะครับทุบแล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้ก็เคี่ยวนะครับเคี่ยวไว้จนเป็นมันนุ่งเลยครับทีนี้ยังไม่ใส่มันปูนะครับนี่ยังไม่ได้มันปูน้ำวกมันกับน้ำตีนะครับ เราชมกับตัวเดียวเวลาใส่มันที่เรื่องนี้มันจะเรื่องโดยกีมินได้นะครับกีมินได้ไม่ได้นะครับเป็นเรื่องโดยธรรมชาติของมันปูนะครับนี่ก็หลังจากที่เคี่ยวมาสักพักเลยนะครับ มันจะเริ่มจับตัวนะครับ ตัวเนื้อปูมันจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ มันจะมีเป็นเนื้อนะครับนี่มันยังไม่ได้นะครับเคี่ยวเลยครับยังเคี่ยวแห้งเลยครับใส่มันนี่หลังจากที่เคี่ยวมาสักพักมันก็แห้งเลยครับถึงจะใส่มันนะครับนี่ครับคือมันปู ใส่นะครับ อันนี้จะเคี่ยวนะครับให้มันละลายดีนะครับ ก็โอเคเลยครับมันจะเลื่องน่ากินมาครับตัวเดียว เลยครับเลย โอ้มครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เลยครับผืนมันน่ากินมาครับ นี่เหี้ย โอ้มครับ เรื่องกับเลยดิ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อแต่กินกันแล้วตัวเดียว เดี๋ยวก็โรยใบกรูดไปนะครับนี่ก็เป็นออกนะครับเว้นหน่อยคั่วเกลือครับ คั่วตาร้อยมันปู
ต้มแบบเมี่ยงก็ได้
เราจบกับเราจบกินกันแล้วครับเดี๋ยว สวัสดีครับ กินกันแล้วครับนี่ มันปูนานะครับปูธรรมชาติเลย
ไม่พร้อมกันพร้อมกัน
จานเติบครับวันนี้ ซึ่งราดแข็ง แข็งตีมั่วกับยานัด ยำประมวงกับอิด จิ้ม มาปักนอก ไงกับ ออกปูกับตีคั่ว ปัตตาการไม่มีนะครับเมนูมันนี้
นะ
เนี่ย
มันจะตั้งธรรมดา
น่ากินอย่างไรกับมันปู
มันติดต้นตายอ่ะไปนี่
ราด
ผมหลอมไม่ละไอ้เจ้าโลกพี่ ไอ้โม่นี่มันจะจิก มือจังเนี่ยผม
หอยปลาโคกับตัว
ไอ้พวกห้าก็ยัง ไปหน้า
อร่อยกับมันปู
มั่วจัง
ออกปูกรอบ ได้ดีครับ
แต่ว่าตัวไปเล่นเหรอตัว เขาเป็นหน้าว่าจะ หน้านี่ แต่ว่าไปยุ่งเลย มั่วจังนะ มันค่อยเหรอตัวค่อยเหรอ ไปยิง
ปลาโคก ถุงรังกับปลารังเหรอใส่เกลือไป เช่ตู้เย็นไว้คืนวงจาจอด ตัวทั้งเซ็ต
ร้านพื้นแต่ของแมว
กรอบดีครับ
ไม่จับไปเลยเราเข้ามากินก็เราจับไปกินกับจับเลยนะไม่จากการ ได้ของจับอยู่กันนะต้อง ถ้าตั้งร้านไม่ได้มันจักเลยไม่ ต้องจับไปกัน ไอ้ตัวจับกับจับมันตุ๊บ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 ใช่หรอ ตุ๊บตุ๊บใช่หรอ
มึงมาปอไปจ้ามันอะไรรู้เดี๋ยว
ข้าวเจ้าครับ พืชเบื้อเลยครับผม ใครอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับกดแชร์นะครับ ในช่องปอปิงเอ็มซีแล้วก็ Facebook ปอปิงเอ็มซีครับผม
อะไรเบอร์
สุดเบอร์ยังครับ
ว่าทำนั้นเลยเจ้า
มันบัวสุดเบอร์
ฮะ
หากินยากนะครับปูธรรมชาติครับปูเลี้ยงก็มีครับมีก็ได้แต่ปูธรรมชาตินี่หากินยาก
ไปไหนอ่ะ จะไปกินมาไปมาเจอต่อ
เพื่อถู
ปากออกแล้ว อ๋อ โอเคก็ลือตัวมาบอกกันนะ
ข้างหมากับปลากุก ต้องระวัง
ตัวตาตรงนี้ ไม่เป็นลมบอก เอาจ้างมาไปไหนไม่ดูในเมืองนี่
ไม่นักกีฬาไม่ขึ้นที่นอนก่อน
ปลาจ้าง
นี่ไปเก้าหน้าบ้านมาที่หัว
งานไม่ตัดหน้ามัน
ก็มาครับปู
มันปัดไปมั่งมันจะว่าเอ้ยกูจะแอบไม่หรอกมันว่า
ยาหัวทิ้งหัวโต
ต้องเท่อย่างนี้นะ
มัน จะตัดได้ต้องเก่งแต่ถ้าหัวกินยังไม่ได้
มันไม่ได้ปู
โอ้ยโอ้ยถูกยางครับ แข่งทีนี้มันตัดกันนี้นะครับกับตะมวง
ปั้นว่า
ไปเราคนล้ำเราคนล้ำแต่ไปเล่นเป็นคนร้าย ไปได้หลายวันแล้วก็ แต่หลายนะผมบอกพ่อมึงจะไปหลายตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยก็น่าเกิดเล็กเอามาล้ำตรงนี้
นี่ให้ปตะการไม่มีนะครับกามปูนา
มาไปดูข้าวดู ก็เขาวันต่อวันก็มาที่นั่นยัง
แต่ผมรู้ว่าจะเอาเร็ว
มันว่านนะครับปูนี้ผมบอก บัวละก้ากระทูปูนาไม่ได้
ไม่สีแดงโปร่งเป็นไป มันไม่ได้เข้านี่เลย
รู้ไปคนทั้งมันบอกกันปิ้งเลยนะ
อันนี้ครับ ราดมันปู
ที่อูเป็นคนตั้งเนี่ยมันผมกินยาทุกมันมันอยากงาม ถือดูต้องตัว
ไปอ่ะไปอ่ะ
เจ้าเกลือวัวตายเอาไปกินหน้าเลยมันบอกเลย
โอ้ย
หวายกับมึงเล่นคนที่ตายคนมึงหา บอกเยอะจริงๆจากใต้บ้านเมียเนี่ยนะบ้านหลวง เขาวัวตายไม่ที่วัวทุกอย่างเรื่องไม่ที่เจ็บตาเลย บ้านใกล้เฮ้ยเขาอยู่ที่วัวที่ยาเลย ใส่หัวเล็กเนื้อเล็กเล็ก
ครับร้อยครับ
บอกเด็กแต่เราคงเล็กลำที่ จ้องตึกต้องละตัวนี้ ตั้งมันตั้งนี่
ก็กูมักลังใจโอ้มาเป็นตัวเราขันหน้าตัวเราร้อยที่เก้าแม่ว่าไปกวดมึงมา
ซึ่ง บอกกินยาจะเลยจะไม่ไปมันน้ำมันร้อนวันพุ่งมันตั้งนาบอกมันใต้ไม่ที่
ไอ้ว่ามันลุกคอ ไม่รู้
ยอดตีถือ
แม่แกไปลำกลางหน้าแก
มันปู เอาปูครับมาที่มันปู
ข้าไม่ได้ก็อยู่ว่าไปลำกลางหน้าแกว่ากูมึงก็พูดว่ารุ้งมึงแบบปกติอยู่
ปูจิ้มปู
บอกอยากเที่ยวอันมาเลยผีเมียมาจะตะปูยาปาโต
ก็ว่าเจ้าว่าเราไปเลยโอ้ มึงดังก้องแม่ว่าก็มึงตัว
บอกตังป๊อบเลยมันไม่มีกิน
จิ้มแล้วครับเลียด
ยาปาโต บอกว่าอย่าโก้ป่าไม่ได้จะเอาตังค์ไม่ตังกุ้ง ไอ้ ถึงขั้นบอกจักใจ
ก็ว่าถ้ามันกินยาบ้วนอะไรตักน้ำมากเลยเดี๋ยวนี้ หมดเลย
เฮ้ยมันปู
ต้องใจกันไหมก็เยอะ ตาม หมูตาม
แรงไม่ได้ตัวถ้ามัน
รัด
ตามก็ไม่แรง
แรง
กดได้ก็ตัก รู้ก็ไม่ได้
กามมัน
ว่าก็เลยได้กับบานแรงไม่ได้กันเหรอ
โอ้ ร้อยเหรียญขาในตัวนั้น
โอ้ไม่เดินไม่เดินก็ไม่ เป็นกัน
แม่อุ้
ผมนี่ว่าเรื่องไม่ได้สักวัน
เนี่ยมันกับกามพุง
นี่ไปปากนะ รู้แบบปลาย่าไปจุดเยี่ยวแล้วโอ้ ไปกลายเป็นเงินแล้วมันก็ใจมันต้องมีรักมาก่อนนี้
ไปที่ไหนเป็นมั่งนะ ไป ตาม ไปไหมเป็น เรื่องนี้ไป
เอ้ยมันนานยังไงมันอยู่ไป
เรื่อง เรื่องไป
อีตามเนี่ยรู้ไปล่าซึ่งเนี่ยรู้ไม่ได้ค่าไป โอ้แต่ติ้งเรียกว่ามาตรงนี้ตามมาอยู่ข้างหน้าติ้งอ๋อจำได้ป่านี่ไปเรื่อยติ้งแล้วแล้วว่ากันวันนั้นคนเชื่อ
ไป เอารอ โอ้ยไปจะตายเป็นยังไง
ไอ้ติ้งว่าไม่ได้แรงไม่ตีนี่น้องคง
ไม่อ่ะ แล้วไปอย่างนั้น
มันตามมันรู้ไปล่า
โอ้ย
รู้ว่ามาแต่ไอ้ติ้งว่ามาแต่มารู้ว่า
ร่างเราไม่ไป
มันแต่เจ็บวันนั้นว่าจำได้ป่าไปเรื่อยติ้งแล้วแล้ว
นี่ไปเอาปวดท้องมาเลย
ว่าอยาก
ไม่ ไม่ยอด
อย่างนี้มึงได้มีตัดยางมันเราปวดตาบอดอะไรมึง
ก็ มือไม่เอาปวดท้องอยู่นะ
เอาไปตัดหญ้าจังหวะ
มันผมเนี่ย
จุดเบอร์กับ
ไม่จะเรื่องปกติไม่ได้เป็นแบบบอกไปตัดผม แต่ว่าตั้งบนหมดขึ้นไม่ได้ว่า ไม่ใช่แกก็เคยเหมา
นี่ ไปนี่
คุณข้า
เสร็จนะครับก็เมนูมันปูนาครับผม เมนูน่ากินได้เดี๋ยวไปที่ไหนเราติดตามชมกับทางจอง ป.ปิง เอ็มซีแล้วก็ Facebook ป.ปิง เอ็มซีนะครับแล้ววันนี้ลาไปแบบนี้ครับผมสวัสดีครับ